หน้าเก่า เอ๊ะ หน้าเราเป็นคุณยายแล้ว <laughs> อันนี้เป็นคุณน้าค่ะ
ตอนนี้เป็นคุณน้าเหรอ เปิดแล้วลดอายุนะคะ ค่ะวันนี้คุณหมอฟางก็จัดของขวัญให้คุณแม่เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะนั่นก็คือโปรแกรมการร้อยไหมอิตาลีนั่นเองเนาะคุณแม่กลัวอะไรที่สุดคะเรื่องของการร้อยไหมเนี่ยถ้าได้ยินคำว่าร้อยไหม
ก็กลัวว่ามันจะเป็นก้อนนะคะกลัวเป็นพังผืดนะคะ
เป็นพังผืด
เป็นก้อนเป็นพังผืด แล้วก็กลัวมันมีอันตรายนะคะเนื่องจากว่ามันเป็นไหมนะคะ
นะคะเนาะ
ก็กลัวเจ็บ
กลัวเจ็บเนาะ
ค่ะกลัวเจ็บเพราะว่าต้องดึงขึ้นอะไรขึ้นนะคะ
รู้สึกน่ากลัวคำว่าร้อยไหมเป็นคำที่ดูน่ากลัวแต่ว่าด้วยนวัตกรรมนะคะของไหมอิตาลีเป็นไหมที่แบบดีที่สุดนะตอนนี้ก็ได้เลยนะคะเขาพัฒนามาเพื่อตอบโจทย์อีความน่ากลัวที่แม่พูดมาทั้งหมด1คือไม่เจ็บนะคะอันที่2คือไม่มีพังผืดแน่นอนเป็นไหมเดียวที่กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะหมอแบบนั่งยันยืนยันนอนยันเพราะว่าตัวเองทำมาแล้ว2รอบก็เลยส่งต่อให้คนในครอบครัวนะคะเนาะมันไม่มีพังผืดแล้วหลังทำหน้ามันจะใสขึ้นทุกเคสเลยนะคะเพราะมันสร้างคอลลาเจนให้ผิวเราแล้วอันที่3คือมันใช้แค่ข้างละ1เส้นคำว่า1เส้นเนี่ยมันแบบเจ็บน้อยอะแล้วก็อันที่4คือมันอยู่นานถ้าใครเคยร้อยมาก่อนแล้วแบบ3เดือน6เดือนกลับสู่สภาพเดิม
อ่า
ลืมไปเลยค่ะเนาะไหมอิตาลีอยู่นานขั้นต่ำประมาณ15เดือนหรือง่ายๆคือ2ปีนะคะเนาะมันเริ่มทำตั้งแต่อายุ 25-30 เลยใครที่มีปัญหาแบบหน้าไม่กรอบหน้าไม่ชัดหน้าหย่อนหน้าคล้อยอะค่ะก็เริ่มทำได้เลย
ถ้าถามเจ็บมันเจ็บตอนฉีดยาชาค่ะ
ฉีดยาชา
มันเจ็บน้อยกว่าฉีดโบฉีดฟิลเลอร์อีกนะคะ ถ้าว่าไปนะคะ แล้วก็ ใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะสั้นๆนะ
เราไม่ได้โมนะบางคนแบบเจ็บน้อยกว่าโบจริงเหรอจริงจริงมาลองดู
จริง จริงนะคะจริง เพราะอันนี้หน้านี้ก็ทำมาทุกอย่างเหมือนกันนะเครื่อง Ultraformer ก็ใช้มานะคะ ที่จริงถามว่ามันได้ผลมาแต่ละอย่างมันได้ผลนะ เพียงแต่ว่าเก็บไอ้พวกเหนียงเนี่ยไม่ได้เต็มร้อยเท่ากับร้อยไหม ร้อยไหมปั๊บเหนียงเนี่ยหายไปเลยมันยกไปเลยแล้วก็ไอ้ร่องน้ำหมากอ่ะซึ่งแก้ยากมากเลยพอตรงนี้ปั๊บหาย ค่ะเพราะยังไงก็ตามส่วนอื่นๆถึงมันจะเต็มแต่ถ้าส่วนนี้มันยังเห็นอยู่เนี่ยมันก็บ่งบอกถึงอายุเหมือนกันนะ
บอกถึงอายุเหมือนกัน
<laughs> ใช่ใช่มันก็ไม่ได้ผิดรูปร่างจากธรรมชาติของเรา
คือเราจะบอกว่ามันมีหลายไหมนะตอนนี้พัฒนาการดีขึ้นเรื่อยๆแต่ไหมอิตาลีเราก็พัฒนาการไปถึงขั้นที่แบบว่าดีที่สุดนะตอนนี้คือเป็นไหมเดียวที่มีงานวิจัยรองรับนะคะว่าสามารถกระตุ้นคอลลาเจนและอยู่นานมากสูงสุดถึง15เดือนนะขั้นต่ำนะคะเนาะไหมตัวอื่นยังไม่มีงานวิจัยนะคะของศิริราชอันนี้ไหมอิตาลีมีงานวิจัยของโรงพยาบาลศิริราชโดยตรงเลยนะคะดังนั้นไม่ว่าไหมมันจะดีแค่ไหนวัสดุดีเยี่ยมไฮโซพรีเมียมแค่ไหนแต่ถ้าคุณหมอที่ทำให้ ไม่ได้วิเคราะห์ใบหน้าเก่งนะคะ อาจจะออกแบบการแนวการร้อยไหมที่แบบแตกต่างกันไปทำให้ผลลัพธ์ก็แตกต่างกันไปเช่นกัน ดังนั้นตัวแปรที่สำคัญก็คือคุณหมอที่ทำให้เนาะไม่ได้อวยนะคะ แต่ว่าเราก็มีรางวัลการันตีนะคะ ว่าคลินิกของเราเป็นคลินิกอันดับหนึ่งของประเทศไทย ที่มียอดร้อยไหมอิตาลีสูงสุดเลยของไทยนะคะ คุณหมอที่ทำให้มีผลเนาะประสบการณ์ยิ่งเยอะจำนวนเคสที่คุณหมอได้ทำอะยิ่งจำนวนเยอะก็เป็นเครื่องยืนยันว่าใบหน้าของเราจะทำออกมาแล้วสวยนะคะ